สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องพญาตานีหรือว่าตำนานปืนใหญ่พญาตานีนั่นเองค่ะ พญาตานีหรือว่าปืนใหญ่พญาตานีเป็นปืนใหญ่ในอดีตแห่งกษัตริยาปัตตานี และตั้งแสดงหน้ากระทรวงกลาโหมมีอายุราว สี่ร้อย ปีด้วยกันค่ะ แสดงถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักรปัตตานีในสมัยอดีต ที่ครั้งหนึ่งถูกปกครองด้วยราชินีผู้หญิงที่สามารถนำพาบ้านเมืองต่อต้านกับอาณาจักรอยุธยาได้ และสามารถนำพารัฐเปิดประตูการค้ากับนานาประเทศ ปัตตานีเป็นชุมชนโบราณ ค่อยๆพัฒนาจากชุมชนฝั่งทะเลจนกลายมาเป็นรัฐที่มั่นคง เนื่องจากปัตตานีเป็นเมืองค้าขายสินค้าทางทะเลที่มาจากทุกทิศทางของโลก ไม่ว่าจะเป็นยุโรป ชวา อินเดีย จีน เป็นต้นค่ะ ประวัติการสร้างปืนใหญ่พญาตานีมีความเป็นมาที่คลุมเครือไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด มีกล่าวถึงประวัติไว้หลายสำนวน โดยสำนวนหนึ่งกล่าวว่าพญาอินทิราเป็นผู้สร้าง หนังสือสยาเราะห์ตานีของฮะยีวันฮะซันกล่าวถึงว่าพญาอินทิราเป็นผู้สร้าง เนื่องจากนายเรือสำเภาได้เอากระสุนและปืนมาถวาย ทำให้พระองค์มีความละอายต่อชาวจีน เพราะว่าพระองค์เนี่ยมีฐานะเป็นผู้ครองนครแต่หากไม่มีอาวุธไว้ปกป้องบ้านเมือง เหมือนนายเรือที่เอาไว้ป้องกันตนและสำเภาต่อไปจะเป็นที่ดูหมิ่นของชาวต่างชาติได้ จึงเรียกคมนตรีมาประชุมให้จัดช่างและการหล่อปืนให้ได้ภายในระยะเวลาสามปี และประกาศห้ามพ่อค้าเอาทองเหลืองออกจากเมืองโดยเด็ดขาดค่ะ เมื่อได้ทองเหลืองเพียงพอสำหรับการหล่อปืนแล้ว พญาอินทิราได้ให้ชาวโรมันที่มีชื่อว่าอับดุลซามักทำการล่อปืนทันทีเมื่อวันอังคารขึ้นสามค่ำเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ที่เจ็ดสิบแปดค่ะ ตำนานอีกเรื่องหนึ่งกล่าวว่าพญาตานีเป็นผู้สร้าง แต่ปัญหาคือไม่ได้ระบุว่าเป็นพญาคนไหนสร้างค่ะ ตำนานกล่าวว่าผู้ที่หล่อปืนพญาตานีเป็นชาวจีนฮกเกี้ยน แซ่ลิ้ม หรือลิมชื่อเคียมค่ะ เดินทางมาจากเมืองจีนแล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่กระเซปัตตานี ต่อมาเนี่ยได้แต่งงานกับหญิงสาวปัตตานี แล้วก็เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามค่ะ ชาวปัตตานีเรียกว่าลิมโตเคียม โตหรือดาโตที่แปลว่าผู้อาวุโสค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแค่ประวัติคร่าวๆของตำนานปืนพญาตานีเท่านั้นค่ะ พญาตานีเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับอาณาจักรปัตตานีเป็นอย่างสูง ถ้าใครสนใจก็สามารถไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ